สิงห์บลูงานเข้าเจอข้อหาผิดกฎการเงิน 74 กระทง สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA นะครับออกมาตั้งข้อหาเชลซีครับว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับเอเย่นแล้วก็คนกลางครับรวมถึงบุคคลที่ 3 74 กระทงครับในการซื้อขายช่วงปี 2009 ถึง 2022 นะครับซึ่งก็เป็นยุคของโรมันอับราโมวิชนะครับซึ่งล่าสุดเชลซีก็ออกมาแถลงยืนยันว่าได้เป็นคนยื่นข้อมูลนี้ให้กับทาง FA ตรวจสอบเพื่อหาข้อสรุปโดยเร็วครับโดยแถลงการณ์บอกว่าเชลซีเนี่ยยินดีและก็ยืนยันครับว่าได้มีการทำงานในประเด็นที่ FA เนี่ยห่วงและก็ตั้งข้อกังวลมาถึงเรื่องนี้เนี่ยสโมสรเป็นคนรายงานให้ FA ทราบเองเชลซีบอกว่าหลังจากมีการเทคโอเวอร์ครับจากกลุ่มเจ้าของเดิมมาถึงกลุ่มเจ้าของใหม่ก็คือจากโรมันอับราโมวิชมาเป็นทอดโบลี่เนี่ยก็มีการตรวจสอบประวัติการเงินประวัติการทำธุรกรรมต่างๆครับแล้วก็ไปเจอช่องโหว่ว่ามันมีเรื่องราวแปลกประหลาดอยู่ครับเรื่องของเงินชดเชยหรือว่าเรื่องของตัวแทนเอเย่นอะไรแบบนี้ก็เลยรวบรวมข้อมูลส่งมาทาง FA บอกว่าให้ FA เนี่ยช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่ามันผิดปกติหรือไม่นะครับซึ่งสโมสรเนี่ยก็แสดงความชัดเจนในเรื่องความโปร่งใสและก็ความบริสุทธิ์ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปิดบังซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า FA จะมีข้อสรุปอย่างไรแล้วก็จะมีบทลงโทษอย่างไรหรือไม่แต่หลายคนไม่น่ากังวลเท่าไหร่ครับเพราะว่าเชลซีได้ตรวจสอบเองจากกลุ่มทุนใหม่แล้วก็ยื่นรายงานเองมอบหลักฐานเองอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีโทษแต่น่าจะไม่เยอะครับเต็มที่ก็อาจจะเป็นการปรับสตุ้งสตังกันเล็กน้อยไม่น่าจะถึงขั้นแบนตลาดซื้อขายหรืออะไรก็ตามแต่เพราะว่าเคสนี้ FA ไม่ได้ตรวจสอบเองครับแต่ว่าเป็นเชลซีนี่แหละที่เป็นคนยื่นมอบตัวไปก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าบทสรุปของเชลซีจะมีบทลงโทษตามมาและบทลงโทษจะเป็นอะไรจะเบาจะหนักขนาดไหนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ